ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง Facebook ของคุณชัยพลวิภา ได้โพสต์ข้อความนะครับจากทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้สร้างอะไรก็สร้างได้แต่ความจริงใจต้องดูกันนานๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่าใช่ค่ะการกระทำน่ะบ่งบอกทุกอย่างในตัวมันเองความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองคนดีค่ะป้าแตนกับลุงพลเพชรก็คือเพชรค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าความจริงใจไม่จำเป็นต้องมาจากพี่น้องเสมอไปวงเล็บขออนุญาตที่ก้าวล่วงเพื่อนแท้คือคนที่ไม่คิดร้ายกับเรานะ ทุกวันนี้น่ะดูตัวอย่างได้จากลุงพลซึ่งมีคนดึงเขาขึ้นมาจากเหวนรก ที่คนใจร้ายพยายามผลักเขาลงไปน่ะให้ได้ คนที่ดึงขึ้นมาคือผู้มีพระคุณนะทั้งหลาย คนที่ไม่เคยรู้จักแต่น้ำใจเขาช่างประเสริฐคนต่อมานะครับบอกว่าบางคนน่ะเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ตัวเองไม่คิดถึงความจริงใจสู้ๆค่ะลุงกับป้าคงดูออกนะใครเป็นเช่นไรคนต่อมานะครับบอกว่าวงการบันเทิงไม่ได้รวยด้วยกลีบกุหลาบยังมีอะไรอีกมากมาย มารอทดสอบเราไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในวงการมายามีความสุขอยู่กับ เอฟ ซี ต่อไปนะคะลุงกับป้าอย่าคิดมากค่ะคนต่อมานะครับบอกว่าเอาจริงๆนะถ้าคนจริงใจต่อกันจะพูดต่อหน้ากันเลยไม่ออกมาพูดให้ใครฟังถึงแม้ว่าบางครั้งน่ะเราจะพลาดบ้างก็เตือนกันดีๆ แล้วลุงกับป้าน่ะก็โดนมาตลอดนะ เห็นทุกอริยบทเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีเรื่องดราม่าได้เอาใจช่วยตลอดนะคะลุงกับป้าคือของจริงคนอื่นน่ะอาจมายาค่ะต้องดูกันนานๆคนต่อมานะครับบอกว่า คนไม่ใช่น่ะจะยัดให้ใช่ได้ด้วยหรือฟ้ามีตาไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องของลุงหรอก แต่ก็รักครอบครัวลุงกับป้านะ คนต่อมานะครับบอกว่าอยู่กับคนหมู่มากน่ะใจต้องแข็งคิดไตร่ตรองทุกเรื่องให้ดีค่ะเงินทองที่มีน่ะเก็บไว้บ้างคิดถึงยามเราไม่มีเราลำบากขนาดไหนน่ะ เมื่อมีแล้วเราต้องประหยัดใช้อย่างคุ้มค่า เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคนต่อมานะครับบอกว่า เราดูคุณตั้งแต่วันที่มีข่าววันแรกจนถึงมีนักข่าวมาอยู่กับคุณน่ะจนตอนนี้มียูทูบเบอร์อยู่กับคุณนับครึ่งร้อย เราเห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอดคุณทั้งครอบครัวน่ะต้องจับมือไปด้วยกันด้วยความเข้าใจมีอะไรคุยกันปรึกษากันนะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไปความทุกข์ทุกอย่างน่ะที่เข้ามาตั้งแต่แรกนับเป็นบทเรียนที่สอน ก้าวทุกๆก้าว มีคนจ้องมองคุณนะ ต้องทนและทน เรายินดีกับคุณนะ ที่มีทุกวันนี้ สู้ๆค่ะ เพื่อครอบครัวคนต่อมานะครับบอกว่า บางคนมาเพื่อแฝงผลประโยชน์ พอไม่ได้ดั่งใจจะแสดงตัวตนออกมาโดยการทำแบบที่เห็นเห็น อย่าหลงดีใจว่าเขามาดี
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ดังนี้ แม่สาวิตรีจะฟ้องผม โอเค ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แม่แนนซี่ครับ ที่ประเทศออสเตรเลียโทรคุยกับแม่ผม จะหาทนายมาช่วยอีกแรง งานนี้ผมไม่ไปคนเดียวละ เสียเวลาเป็นครึ่งวัน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยคุณจักรีนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า รังแกได้แม้กระทั่งเด็กรุ่นหลาน ฮ่าฮ่าฮ่า อนาจใจ คิดผิดแล้ว เรามาฟังความเห็นจากชาวเน็ตนะครับ คนแรกบอกว่า ขนาดลูกตัวเองหายไปจากบ้านตัวเองแล้ว ไปตายบนเขาไม่เคยโทษตัวเองเลย ดีแต่จับผิดผู้บริสุทธิ์ ลุงพลเกือบเข้าคุก คิดได้ไงว่าลุงเขยจะอนาจารน้อง คิดได้ไงว่าหลานชายแท้ๆจะคิดไม่ดีกับลูกตัวเอง โกหกคนทั้งประเทศออกสื่อ ยังมาลอยหน้าลอยตาโทษคนอื่น คนอื่นเขาร่วมกันลงขัน รางวัลนำจับให้ลูกตัวเอง แต่คนเป็นแม่บอกไม่มีเงินช่วย อ้างแต่เป็นหน้าที่ตำรวจ แต่กลับมาเที่ยวไล่ฟ้อง คนที่จะหาตัวคนร้ายที่ฆ่าน้อง ฆ่าลูกตัวเอง เป็นแม่ที่สูญเสีย แปลกพิสดารที่สุด คนต่อมานะครับบอกว่า ความดีจะชนะทุกอย่าง เป็นกำลังใจให้ลูกนะครับ คนต่อมานะครับบอกว่า ลูกมึงหายไป พบตายมึงยังไม่สนใจ หาคนผิด มาเอาผิดกับเด็ก สิบเจ็ด ปีน่ะ หัวใจมึงเป็นคนหรือเป็นสัตว์วะ เป็นกำลังใจให้น้องจักรีสู้ๆ เงินค่าทนายไม่พอน่ะ ส่งหมายเลขบัญชีมาค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า จากที่แม่สาจะฟ้องเขาน่ะ จะโดนฟ้องกลับ ยันถึงคดีหาคนร้ายวางแผนฆ่าเด็กด้วยเลยไหมนั่น แฮชแท็ก เอาเลยจัดให้สุดนะ ให้จบทุกคดีไปเลยค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า จะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้ แต่เรื่องของลูกน่ะเป็นเป่าสาก ปากดำๆนั่นน่ะ หาแต่เรื่องสงสารอีหนูชมพู่นะ เกิดผิดที่จริงๆลูกเอ้ย เด็กน้อยผู้น่าสงสาร คนต่อมานะครับบอกว่า เอากลับซะมั่งนะจักรี จัดให้หนัก ระวังตัวเองด้วยนะน้อง พวกมันชอบเล่นสกปรกกัน ลูกตายกลับไม่คิด หาคนร้าย ไม่คิดตามคดีให้ลูกเลย ยอมให้ลูกตายฟรี จิตใจอำมหิตแท้ แต่กลับชอบหาเรื่องชาวบ้าน ทั้งที่ทำกรรมไว้เองแท้ๆ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งทำให้ผู้คนน่ะเกลียดชังมากขึ้น คนถัดมานะครับบอกว่า คนดีย่อมมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ความดีชนะสัมภเวสีจ้า น้องจักรีสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับ คนต่อมานะครับบอกว่า ลูกเชื่อไหม มันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผลกรรม คนเราน่ะ มันจะทำงานของมันน่ะ คือคนจะร้อนรน แสดงทำให้คนเห็นธาตุแท้จริงๆ ตัวตนจริงๆออกมา น้าดูอยู่สังเกตมานานละ หากคนไม่ได้กระทำสิ่งใดๆน่ะ เขาจะนิ่ง เย็น คนที่ทำอะไรแล้ว หรือสร้างกรรมใดกรรมหนึ่ง มันจะส่อแสดงกิริยาให้คนเห็นแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ แรงกรรม ลูกก็สู้ๆนะคะ น้องจักรี หนูเก่งฉลาด และไม่ธรรมดา บุญหนูก็เยอะ ถ้าไม่เยอะหนูคงไม่เกิดมาเป็นจักรีหรอกนะลูก ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook จักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวโดยมีข้อความดังนี้ แฮชแท็ก เอาเวลาไปตามหาคนที่ทำน้องชมพู่ดีกว่านะครับ หรือจะจับผมเป็นแพะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่สาวิคิดถึงอยากเจอหน้าผมอีกเหรอ บอกน้าตอด้วยนะ ผมก็จะฟ้องเหมือนกัน ด่าพาดพิงถึงผม แม่สาวิจะเล่นผมเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า จำได้ไหม ที่เราเคยเจอกันที่สภ.กกตูม อันเดิม ฮ่าฮ่าฮ่า จะเล่นกันได้เลย ต้องไปปอทนะครับ และคงทำอะไรผมไม่ได้มาก ผมไม่ได้ท้าทายกฎหมาย แต่มีทนายดีๆเก่งๆรออยู่ คิดจะฟ้องผมเหรอ ผมก็จะเอาลุงพลฟ้องด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ผมจะฟ้องนะต่อกลับข้อหาหมิ่นประมาททำให้ผู้อื่นเสียหาย เสียชื่อเสียง โดยโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้แนบภาพนะครับ จากทาง Facebook นะครับ ที่มีการแคปภาพไว้นะครับ โดยภาพแรกนะครับ จะเป็นภาพของ Facebook Facebook หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าสาวิตรีวงศ์ศรีชานะครับ ได้มาคอมเมนต์กับโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ โดยมีข้อความว่าอีกมากมายเป็นปึก แม่ต้องทนไปถึงไหนนะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ จะเป็นภาพที่ถ่ายภาพนะครับ โดยการแคปหน้าจอของ Facebook คุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจรนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ลงไปนะครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มากมายนะครับ มาแสดงความคิดเห็น โดยคุณจักรีนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า ฟ้องมาฟ้องกลับนะต่อจ๋า ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรคงรู้ตัวนะ สร้างอวตารแล้วคิดว่าผมไม่รู้เหรอ เตรียมตัวอันนี้นะ เคยฟ้องผมแล้ว ลืมแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า คดีเดิม บอกนะต่อน้องชาย แม่น่ะ ระวังด้วยนะครับ ผมก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน ทำอะไรไว้น่ะ อวตารตัวไหน อย่าคิดว่าใครไม่รู้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แม่แนนซี่ด้วยนะครับ ที่ประเทศออสเตรเลียโทรคุยกับแม่ผม จะหาทนายมาช่วยอีกแรง สรุปนะ ไม่ตามตัวคนร้ายน้องชมพู่จะตามตัวผมแทนแล้วอะ กูกลัวเป็นแพะ ฮ่าฮ่าฮ่า จับผมเป็นลูกเขยไหมน้อ บ่เอาเด้อฮ่าฮ่าฮ่ากลัวโดนจับเป็นแพะจังเลยลองมาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับคนแรกบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าจะจับน้องจักรีไม่ไปจับที่บ้านลุงพลเลยล่ะแม่สา ถ้าแน่จริงน่ะไม่อวดลงกลุ่ม เอฟ ซี อีแม่หรอกค่ะ หลักฐานขอให้คุณแม่มีเป็นสิบเล่มพันแผ่นคุณก็ไม่สามารถฟ้องน้องเขาได้หรอกนะ คิดเหรอว่าตำรวจเขาจะเล่นกับคุณน่ะอย่าลืมนะครั้งที่แล้วน้องเขาเค้นหนักกว่านี้อีกถึงพาดพิงถึงตำรวจที่คุณโพสต์งานวันเกิดลูกสาวน่ะด้วยเขายังไม่ฟ้องเลย แล้วอันล่าสุดน่ะที่คุณจะฟ้องน่ะมันทำให้คุณเสียหายจนต้องเสียเงินเสียทองทรัพย์สินเหรอคะ น้องพาดพิงว่าคุณเป็นคนร้ายฆ่าคนตายหรือไงคุณถึงจะฟ้องน้องเขาน่ะ ทนายอาสาเขาไม่เล่นด้วยหรอกค่ะไม่มีใครอยากดังกับเรื่องไร้สาระผู้ใหญ่ทะเลาะกับเด็กคนต่อมานะครับบอกว่าเขียวเอ้ยเขียว แหล่เอ้ยแหล่ทนไม่ได้ก็ไปผูกคอตายซะไปเหตุเกิดจากตัวเองแท้ๆความอิจฉาตาร้อนแท้ๆนอคนต่อมานะครับบอกว่ารอบนี้แม่จะพาไปเองถ้าตำรวจเรียกตัวน่ะคนต่อมานะครับบอกว่าจัดไปน้องเอาให้มันออกมากราบเท้าเลยคนต่อมานะครับบอกว่าเขาเล่นของเล่นเหรอจัก